นี่ฮาวซินเจ้าสบายดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์อีกครั้งหนึ่งกับห้องเรียนครูนิดหน่อยนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง หน่วยต้นไม้มีคุณค่าค่ะ เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้กันนะคะ สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง บอกชื่อต้นไม้ สอง บอกส่วนประกอบของต้นไม้ สาม บอกประเภทของต้นไม้ สี่ บอกวิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นไม้ และห้า บอกประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของต้นไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้วันที่สี่นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ปลูกต้นไม้และดูแลต้นไม้ค่ะ เรามาทบทวนที่เราเรียนเมื่อวานนะคะ ประเภทของต้นไม้ หนึ่ง ไม้ผล ก็คือต้นไม้ที่มีผลออกผลให้เรารับประทานใช่ไหมคะ สอง ไม้ดอก ก็ประเภทดอกทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าไม้ดอก ไม้ใบ ไม้ประดับนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ วิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ ขั้นตอนการปลูกก็เริ่มจากการที่เราเลือกพื้นที่ เตรียมแปลง เตรียมกระถาง เตรียมเมล็ดพันธุ์ การปลูก การดูแลรักษา และการเก็บผลผลิตเป็นลำดับต่อไปนะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการปลูกก่อนเลยค่ะ วิธีการปลูกเริ่มแรกนะคะ เราถ้าเราปลูกลงในกระถาง เราก็ต้องเตรียมกระถางใช่ไหมคะ พอเตรียมกระถางได้ปุ๊บเราก็เตรียมอะไรเอ่ย เตรียมดินนะคะ ดินก็มีดินสำเร็จเยอะแยะมากมาย ซึ่งทุกวันนี้นะคะ สะดวกสบายมากเลย แค่ไปซื้อแล้วก็เอามาใส่นะคะ ผสมดินผสม ฝอยๆของมะพร้าวใช่ไหมคะ เอ่อ เขาเรียกกากมะพร้าวเนาะนะคะ เป็นฝอยๆนะคะ เด็กๆ เป็นฝอยๆอยู่ในถุงทุกวันนี้มีสะดวกสบายสามารถซื้อได้เลยนะคะ เสร็จเราก็เตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ เราอยากปลูกพืชอะไรนะคะ เราก็สามารถปลูกได้ เช่น สมมุติเด็กๆอยากปลูกดอกไม้ดอกดาวเรืองใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาดอกมาเพาะใช่ไหมคะ พอดอกเพาะเสร็จเราก็ดูวิธีดู ดูแลเป็นอย่างดีรดน้ำต้นไม้พรวนดินใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จใช่ไหมคะ เมื่อกี้เมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องดูแลนะคะ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ ต้นไม้ของเราจะได้เจริญเติบโตงอกงามนะคะ grow up ใช่ไหมคะ จะได้แข็งแรงเติบโตนะคะ เรามาดูความต้องการของพืชกันว่าพืชต้องการอะไรบ้างนะคะ พืชของเรานะคะ นอกจากเราจะปลูกแล้วใช่ไหมคะ เราต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย พืชต้องการแสงแดดเราจะไม่เอาต้นไม้ไปวางไว้ในที่อับหรือในที่มืดห้องมืดนี้นะคะ ต้นไม้เราจะไม่เจริญเติบโตนะคะ ดังนั้นการดูแลรักษาต้นไม้ก็สำคัญ ไม่ใช่ปลูกแล้วก็ทิ้งให้มันตายนะคะ เราต้องดูแลต้นไม้ของเรานะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ วิธีการปลูกต้นไม้คือ การเตรียมดิน เตรียมกระถางใช่ไหมคะ เตรียมเม็ดพันธุ์หรือ กิ่งพันธุ์ที่เราจะนำมาปลูกนั่นเองใช่ไหมคะ ง่ายมากนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ลองไปปลูกที่บ้านดูนะคะ และอย่าลืมหลังจากที่เราปลูกเสร็จเราต้องมีวิธีการดูแลรักษาด้วย ก็คือรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ดูแลไม่ให้มีวัชพืชหรือแมลงมากัดกินต้นไม้ของเรานะคะ เรามาดูคุณค่าพระวรสารในสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้ยังเป็นการพิดเพ่งสิ่งสร้าง และรักธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ รักธรรมชาติรักความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ไม่ทำลาย ไม่ตัดไม่ทำลายนะคะ ต้นไม้อนุรักษ์ธรรมชาติไว้ เราต้องรู้จักหวงแหนธรรมชาติ เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปนะคะ วันนี้ครูหน่อยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำหนึ่งหน้าค่ะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดภาษาไทยให้เด็กๆเอาสมุดภาษาไทยขึ้นมา เขียนวันที่นะคะ วันพฤหัสบดีที่สี่พฤศจิกายนไหมครูหน่อยเขียนผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวเอาใหม่นะลูกนะ เด็กๆคะเด็กๆลบ ลบตัวนี้นะลูกนะ ลบสระอีนิดนึงนะลูกนะครูหน่อยเติมไปผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วย พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้เด็กๆลบแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ทำได้ไหมนะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้นะคะ ลบไม่ออก แป๊บหนึ่งค่ะลูก สงสัยไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ อ่าคุณหน่อยเขียนผิดนะคะ ลูกไม่เป็นไรนะ อ่าให้เด็กๆเขียนหอนอเหมือนเดิมเลย เด็กๆหลายคนน่ารักมากส่งงานมาให้ครูหน่อย แล้วก็ทำได้เก่งมากเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าให้ตรงกันนะคะถึงสิบนะคะ และเขียนคำสั่งโจงโยงพยางค์เข้าด้วยกัน ขีดเส้นใต้นะคะ อย่าลืมการเว้นช่องไฟหรือการเว้นระยะห่างนั่นเอง ต้องเหมือนเดิมนะคะ ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยจะดูสวยงามนะคะ ตรงนี้เว้นกี่นิ้วคะหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วเขียนตัวหนังสือยาวลงมาก่อน และตรงนี้หนึ่งนิ้ว แล้วใส่จุดหรือหัวใจหรือดอกไม้ก็ได้นะคะ ให้มันอยู่ที่เส้น ตรงนี้ห่างกี่นิ้วคะเด็กๆสามนิ้วนะคะเอามือทาบสามนิ้วชิดกันแล้วเอามือทาบไป แล้วใส่จุดลงไปและตรงนี้ห่างหนึ่งนิ้วนะคะเขียนตัวหนังสือยาวลงมาใส่เครื่องหมายตรงนี้ห่างหนึ่งนิ้วขอโทษทีค่ะลูก แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งครูหน่อยมือไว ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะคะอ่าเสร็จเด็กๆโยงเสร็จนะมาดูค่ะ เมื่อเด็กๆโยงเสร็จนะคะโยงฝออึกอฝึกฝึกอะไรนะฝึกหัดใช่ไหมคะ อ่าครูหน่อยโยงไม่ตรงเพราะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดดังนั้นเด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้น เมื่อเด็กๆโยงเสร็จตรงนี้เด็กๆต้องเขียนด้วยนะคะ ฝึกหัดนะ อ่าครูหน่อยจะเขียนให้ดูเฉยๆแล้วเด็กๆไปเขียนอีกนะลูกนะมันเขียนไม่พอนะคะ ฝึกหัดอ่าโยงหาตัวไหนก็เขียนตัวนั้นนะลูกนะ กระบือ ไกวเปล งอแง ตึงตังกระบือจำไว้ว่าคำที่อยู่ข้างหน้าต้องเอาไว้ข้างหน้านะคะคำที่อยู่ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังนะคะจะไม่เอาคำข้างหลังมาเริ่มตกมาเขียนก่อนนะคะอันนี้ฝากไว้ได้เด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้เขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยใช้ไม้บรรทัดทุกครั้งในการขีดเส้นนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูหน่อยขอจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ